มีตึกแถวคูหาหนึ่งตั้งอยู่ห่างไกลจากชุมชน ที่แห่งนี้เป็นที่พักของสองแม่ลูกคู่นี้ ในอดีตป้าแช่มนำเงินทั้งหมดของตัวเองซื้อตึกนี้แล้วดำรงชีพด้วยการผลิตตุ๊กตาขาย แกทำตุ๊กตาตามสั่งมีลูกค้าคอยติดตามทำให้มีรายได้พอเลี้ยงชีพ นี่คือลูกของป้าแช่ม สาวน้อยคนนี้ชื่อก้อย ก้อยมีนิสัยค่อนข้างเกเร เอาแต่ใจเพราะว่าถูกป้าแช่มตามใจตั้งแต่เล็ก ก้อยไม่ชอบความเป็นอยู่ที่น่าเบื่อแบบนี้เท่าไหร่ เพราะป้าแช่มก็ต้องทำงานหนักไม่มีเวลาให้ เพื่อนแถวบ้านก็ไม่มี ก้อยจึงเล่นกับตุ๊กตาตัวโปรดที่แม่ทำให้ และเมื่ออยู่ที่บ้านก็จะหนีบเอาตุ๊กตาคู่ใจตัวนี้ไปด้วยตลอด แต่บางครั้งด้วยความเกเร ก้อยก็จะโดดเรียนเอาซะดื้อๆแบบนั้น
ก้อยไม่ไปเรียนเหรอลูกไม่สบายหรือเปล่า
ไม่ต้องมายุ่ง ไม่เพียงเท่านั้น ก้อยยังชอบขโมยของในบ้านอีกด้วย ก้อยมักจะขโมยตุ๊กตาที่แม่ของเธอทำเอาไปขายให้เพื่อนๆที่โรงเรียน แล้วเอาเงินที่ได้ไปกินเที่ยว เอาตุ๊กตาที่ไหนมาขายเหรอ บ้านฉันทำเอง ที่บ้านที่เอามาขายอ่ะ ซื้อไหมล่ะตัวละ100เดียวเองนะ เรื่องราวก็ดำเนินไปแบบนี้เรื่อยๆ ถึงป้าแช่มจะรู้เรื่องที่ลูกสาวตัวเองทำดี แต่ก็ปล่อยไปไม่ว่าอะไร เพราะแกรักลูกสาวของแกมาก ป้าแช่มยังตั้งใจทำงานอย่างหนัก ผลิตตุ๊กตาออกมาขายมากมาย เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว จนตอนนี้ก้อยมีอายุได้ 20 ปีแล้ว ก้อยเรียนจบมัธยมแล้วแต่ไม่ยอมเรียนต่อ เอาแต่เที่ยวเล่น ถ้าอยู่บ้านก็เก็บตัวอยู่ในห้อง ไม่เคยช่วยแม่ของเธอทำงานเลย เฮ้ย ทำไมฉันจะต้องเกิดมาเป็นลูกสาวของบ้านนี้ด้วยนะ น่าเบื่อจริง ก้อยมักจะนอนดึกอยู่เสมอ วันนี้ก็เช่นกันเมื่อหิวขึ้นมา เธอจึงออกมาหาของกินนอกบ้าน เอ๊ะ กินอะไรดีนะ เอานี่ก็แล้วกัน คิดเงินด้วยค่ะ ค่ะ เฮ้ย นี่ใช่ก้อยหรือเปล่า นี่เราเองนะ แป้งไง ที่เรียนโรงเรียนบ้านกระโทกด้วยกันตอนเด็กๆนะจำได้ไหม ไม่อะจำไม่ได้หรอกจำผิดคนแล้วล่ะ เฮ้ย ไม่ผิดหรอก แล้วสบายดีไหมอะตอนนี้ทำอะไรอยู่อะรีบคิดเงินเถอะนะเมื่อก้อยพบเพื่อนเก่าสมัยเรียน เธอก็ทำเป็นจำไม่ได้ เพราะเธอขี้เกียจจะตอบคำถามโน่นนี่ของคนอื่น ตอนนี้ก้อยมีแฟนอยู่คนหนึ่ง เขาทั้งคู่เพิ่งคบกันได้ไม่นาน แฟนของเธอชื่อชาติ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ทำงาน แถมยังเที่ยวเล่นไปวันๆเหมือนกับก้อย เมื่อมีแฟนก็ต้องใช้เงินมากขึ้น ตอนนี้ก้อยไม่ได้ขโมยตุ๊กตาแล้ว แต่เธอพัฒนานิสัยแย่ๆของเธอขึ้นมาอีกเยอะเลย ตอนนี้เธอขโมยเงินในเก๊ะของแม่เธอโดยตรง แม้ว่าป้าแช่มแม่ของเธอมาเห็นแล้วห้ามปราม แต่ก้อยก็ไม่ได้สนใจ ยังไงแม่เธอก็ทำอะไรเธอไม่ได้อยู่แล้ว
ก้อยอย่าเอาเงินไปนะลูก เงินนั่นต้องเก็บเอาไว้ใช้
ไม่สนหรอก ไปล่ะ อยากได้ตังค์ก็ทำงานหาเอาใหม่ละกันนะ ก้อยกับชาติเหมือนคู่รักนรกแตก ทั้งคู่เข้ากันได้เพราะเป็นคนเหลวไหลเหมือนกัน เมื่อมีใครทำอะไรผิดจึงไม่มีใครห้าม กลายเป็นทำเรื่องแย่ๆมากขึ้นเรื่อยๆ และไปไปมามาชาติก็ย้ายเข้ามาอยู่กับก้อยที่บ้านของป้าแช่มซะเลยป้าแช่มก็ไม่ได้ห้ามเพราะตามใจลูกสาวสุดที่รัก
เฮ้ย เบื่อเนอะ อยู่ไปวันๆเงินก็มีน้อย หาอะไรทำหนุกๆไม่ได้เลย
นั่นน่ะสิ และเนี่ยเงินก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย
แล้วไปเอาเงินจากแม่เธอมาอีกไม่ได้เหรอ
เห็นแม่บอกว่าเอาเงินไปจ่ายค่าประกันบ้านหมดแล้ว เนี่ยก็คงอีกนานเลยกว่าจะได้ตังค์
เอ๊ะ บ้านเธอมีประกันด้วยเหรอ
ใช่ พวกประกันไฟไหม้อะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาแล้วก็ได้เงินหลายล้านเลยนะ
อย่างนั้นหรอกเหรอ ถ้าแบบเนี้ยทำไมเราไม่ทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆซะเลยล่ะ
ฮะ
ก็ตอนที่แม่เธอไม่อยู่เราก็เผาบ้านซะเลย เพราะไงๆตอนนี้แม่เธอก็ทำเงินได้นิดเดียวอยู่แล้วอะ ทำต่อไปก็ไม่คุ้มหรอกนะ เอาเงินประกันแล้วก็ซื้อบ้านใหม่ยังมีเงินเหลือให้เราสองคนมาใช้กันแบบสบายๆเลยไงล่ะ
เอ๊ะ อย่างนั้นเหรอ แบบนั้นเหรอ ก้อยคิดแล้วก็เริ่มคอยตาม เธอเองก็เบื่อที่จะอยู่ในบ้านนี้เต็มที จนมาถึงวันที่แม่เธอออกไปทำธุระข้างนอก สบโอกาส ก้อยกับชาติเริ่มวางแผนชั่วร้ายทันที ลาก่อนแล้วกันนะ บ้านเสงเคร่ง เปลวไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว ด้วยความที่บ้านมีตุ๊กตาเป็นจำนวนมาก ใช้เวลาไม่นาน ควันไฟก็คละคลุ้งไปทั่ว บ้านของเธอกำลังถูกเพลิงเผาผลาญ ก้อยกับชาติยืนมองด้วยความสะใจ
ว้ายตายแล้วไฟไหม้ไฟไหม้ต้องเข้าไปเอาเอกสารสำคัญต้องเข้าไปขนของหนีออกมาให้ได้ก่อน
ป้าแช่มรีบวิ่งเข้าไปในบ้าน มีเสียงของก้อยร้องตะโกนห้าม แม่อย่าเข้าไป บ้านเรามีประกันไม่ต้องกลัว
ไม่ได้ลูกต้องเข้าไปเอาเอกสารแล้วก็ตุ๊กตาตัวโปรดของลูกด้วยเดี๋ยวแม่จะเข้าไปเอาออกมาให้เอง
ช่างมันเถอะแม่อย่าเข้าไป ป้าแช่มไม่ได้ฟังที่ลูกสาวพูด เธอวิ่งฝ่าควันไฟเข้าไปในบ้าน ก้อยวิ่งตามแม่เข้าไปในบ้าน แต่ควันไฟเต็มไปหมด จนมองอะไรแทบไม่เห็น ก้อยตะโกนเรียกป้าแช่ม แล้วก็สำลักควันไฟจนสลบล้มลงไป <coughs> แม่ <coughs> แม่ ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วจนท่วมบ้านทั้งหลังแล้ว ก้อยกับป้าแช่มหายเข้าไปในกองไฟ
อะไรกันเนี่ย บ้ากันไปใหญ่แล้ว จะเข้าไปตายกันทำไมเนี่ย ฉันจะทำยังไงดี ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ซะหน่อย เรื่องนี้ฉันไม่เกี่ยวด้วยนะ เฮ้ย ทำไมแถวนี้มันถึงเปลี่ยวขนาดนี้นะ บรรยากาศวิเวกวังเวงโหวงเวง ร้องเพลงแก้เซ็งซะหน่อยดีกว่า ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ไม่บอกมา อะเดี๋ยวนะแต่นั่นมันไอ้เปรตคิตตี้อะไรกันวะเนี่ย
หลังจากนั้นในบริเวณนั้นก็มีผู้สัญจรผ่านไปมาตอนดึก พบเจอกับอสุรกายสุดหลอน เดินไปมาร้องเสียงโหยหวน มันคือก้อยที่ตายไปแล้ววิญญาณได้ไปรวมกับตุ๊กตาในบ้านของเธอ จนกลายเป็นเปรตตุ๊กตาตัวสูงใหญ่ ร้องโหยหวนด้วยความทรมาน เป็นที่น่ากลัวของผู้พบเห็นนั่นเอง ก็นั่นแหละสรุปได้ประมาณนี้แหละ เรื่องมันเป็นแบบนี้เหรอ แสดงว่าคนที่มาซื้อของวันก่อนนั่นก็คือก้อยจริงๆสินะ ฉันจำไม่ผิดจริงๆด้วยอะใช่ เรื่องมันก็น่าเศร้าจริงๆเลยนะ สงสารป้าแช่มสงสารก้อย แบบเนี้ยฉันคงอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว ฉันจะไปช่วยก้อย
พวกเธอไม่ต้องห่วง อย่าลืมสิมีฉันอยู่ทั้งคน ในแถบนี้ผู้มีประสบการณ์เรื่องผีๆสางๆน่ะ ไม่มีใครเกินฉันแล้ว วันนี้ฉันจะได้ออกโรงปราบผีให้น้องๆแฟนคลับได้ชมเป็นขวัญตาอะฮัมเสร็จแล้วจะได้ไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรไกรเอ้ย กรรชัย
ฮ่า
เอาล่ะยายเหมียวอยู่เฝ้าร้านนะ ส่วนยายแว่นไปกับฉัน เราจะปกป้องผู้คนบนโลกใบนี้กัน ลุย เฮ้อ แถวนี้นี่เปรี่ยวแบบจริงๆจังๆ แบบนี้จะเจอผีก็ไม่แปลกหรอกนะ แล้วนี่ทำไมยายแว่นถึงไม่มาเดินด้วยกันล่ะ จะไปเดินแยกกันให้มันเสียวสันหลังทำไม เอ๋เสียงอะไรนะ ชัดเลย มาแล้ว มาตามนัด เปรตคิตตี้ เปรตตุ๊กตาจ๋า เอาล่ะ อย่าให้ความกลัวมาครอบงำจิตใจ วันนี้สินะที่จะเป็นวันที่ฉันจะสร้างชื่อในเอผู้ผ่านมาแล้ว ทั้งผีไม่มีญาติ ทั้งกุมาร ทั้งเปรต ทั้งกองกอย ผีสารพัดนู่นนี่ที่ผ่านมาก็ไม่สามารถทำอะไรนายเอผู้ชายคนนี้ได้ เพราะงั้นเข้ามาเลยเจ้าเปรตคิตตี้นะโม นะโม
ก้อยเดี๋ยวก่อนทางนี้ดูทางนี้แม่เธอยังไม่ตาย แม่เธอยังไม่ตายวันนั้นนายชาติเกิดกลับใจวิ่งเข้าไปช่วยแม่เธอออกมาได้อะ
ก้อย ฉันขอโทษนะ วันนั้นฉันวิ่งตามไปช่วยเธอกับแม่ แต่มันสายเกินไป ฉันหาเธอไม่เจอ แต่ช่วยแม่เธอออกมาได้แค่คนเดียว ฉันขอโทษ
แล้วเปรตคิตตี้ก็ค่อยๆกลายร่างลงมา กลายเป็นวิญญาณของก้อย เข้ามากอดป้าแช่มแม่ของเธอเอาไว้ แม่จ๋าก้อยขอโทษ
ไม่เป็นไรนะลูก ไม่ต้องห่วงแม่นะ หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานสักทีนะลูกนะ
สองแม่ลูกกอดกัน แล้วก็ค่อยๆจางหายไป กลับกลายเป็นตุ๊กตาตัวโปรดที่เธอรักมาก อยู่ในอ้อมอกของป้าแช่ม
อโหสิกรรมให้ฉันด้วยนะ ฉันขอโทษ ฉันเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด ต่อไปนี้ฉันจะดูแลป้าแช่มแทนเธอเอง
ไปดีนะก้อยไม่ต้องห่วง แล้วหลังจากนั้นเปรตตุ๊กตาก็หายไป ป้าแช่มย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ โดยมีนายชาติคนกลับใจคอยดูแล ทั้งสองยังคงคิดถึงก้อยอยู่เสมอ รวมถึงพวกเราด้วยก็เช่นกัน ฮ่าก็เรื่องทั้งหมดก็ดูเหมือนจะจบลงได้ด้วยดีแล้วนะ ใช่ใช่ถึงจะสงสารก้อยแต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็จะกลับไปแก้ไขก็คงไม่ได้แล้วล่ะนะทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วกัน เราก็หมั่นทำความดีจะได้อุทิศผลบุญไปให้อะใช่ใช่ดีแล้วล่ะ แต่ดูเหมือนว่าพวกเราจะลืมอะไรไปสักอย่างหรือเปล่านะ เฮ้ไม่นะ ไม่น่าลืมอะไรแล้วล่ะ ถ้ามันสำคัญเดี๋ยวเราก็คงนึกออกได้เองแหละนะ เออใช่ใช่ช่างมันอ่ะจบปิดเรื่องได้
เดี๋ยว อย่าเพิ่งจบ พวกเธอลืมฉันเนี่ยแหละ โอ้โอ้โอ้ยลุกบอกขึ้น มาช่วยฉันก่อน กลับมาช่วยฉันก่อน
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky TV กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า